On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge.
สวัสดีครับ ปกติแล้วคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายนะครับ แล้วอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ย บางครั้งเสียงที่ถ่ายมาอาจจะไม่ค่อยชัด หรือว่าอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ผมก็ใช้วิธีอัดเสียงทับ แล้วก็อาจจะ mix ดนตรีเข้าไปใหม่นะครับ ทีนี้เครื่องเสียงที่ผมใช้อยู่ก็ใช้เป็นลำโพงคู่นี้ครับ เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับ ซึ่งพอฟังไปสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะแยกแยะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะประกอบลำโพงขึ้นมาอีกสักคู่หนึ่งนะครับ โดยอาศัยลำโพง เจ บี แอล นะครับ รุ่น จี สี่สิบ นะครับ เป็นตัวต้นแบบนะครับ ซึ่งลำโพงแบบนี้เขาเรียกลำโพง bookshelf หรือว่าลำโพงวางหิ้งนะครับ มีดอกขนาดสักประมาณสักสี่นิ้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งถุง แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งถุงนี่นะครับ ของที่ซื้อมา นี่นะครับของที่ซื้อมาก็มีลำโพงวูฟเฟอร์นะครับลำโพงเสียงทุ้มคู่นี้นะครับก็สามร้อยแปดสิบบาท ลำโพง tweeter นะครับสองตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตัวตู้ลำโพงนะครับห้าร้อยบาทนะครับต่อคู่ Crossover Network นะครับ ตัวกรองความถี่นะครับสามร้อยหกสิบบาท แล้วก็ขั้วลำโพงสามสิบบาท ตัวซับเสียงนะครับก็ยี่สิบบาทนะครับสองแผ่นนะครับ นี่นะครับตู้ลำโพงนะครับ ที่ได้มานะครับ นี่ครับเป็นตู้เปล่านะครับ เป็นตู้เปล่าที่มีขนาดนะครับ ใกล้เคียงกับตัวต้นแบบนะครับ อันนี้ก็คือตัว เจ บี แอล นี่นะครับ รุ่น จี สี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ไซส์ก็ขนาดรูปร่างก็ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งความกว้างความลึกนะครับ ก็เพราะว่าลำโพงไซส์ขนาดนี้มันสามารถวางบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ได้สบายๆนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้จะเกะกะนะครับ ส่วนนี้นะครับนี่ก็เป็นลำโพงนะครับลำโพง นี่ครับ ลำโพงคู่นี้นะครับก็ เป็นลำโพงขนาดร้อยวัตต์นะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะครับอยู่ที่แปดสิบเก้าเดซิเบลนะครับไว้คอยยี่สิบห้ามิล อ่ะ ครับ คู่ละ สามสิบบาทนะครับเท่ากับตัวละสิบห้าบาทนะครับนี่ครับ ส่วนนี้ อันนี้เป็น capacitor นะครับที่เขาใช้ต่อกับเสียงแหลมนะครับส่วนนี้ก็เป็น ลำโพงเสียงแหลมนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ crossover network นะครับหรือว่าเป็นตัวกรอง ความถี่เพื่อให้ความถี่ของ เสียงนะครับแยกไปลำโพงแต่ละชุดนะครับก็จะมีว่าเข้าด้านนี้นะครับแล้วก็ ออกไปวูฟเฟอร์ก็คือไปเสียงทุ้มคู่นี้ออกไปเสียงแหลมคู่นี้นะครับคือตัวพวกนี้มันจะทำให้ความถี่ของเสียงที่ออกมาเนี่ยแยกไปหาลำโพงความถี่สูงก็ไปหาลำโพงเสียงแหลมนะครับความถี่ที่ต่ำก็แยกไป หาเสียงทุ้มนะครับเพื่อให้ลำโพงได้ทำหน้าที่ของมันที่ได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับในกรณีที่หาตัว crossover network ไม่ได้นะครับคนขายก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นนะครับก็เอาแค่ตัว capacitor เนี่ยนะครับก็มาต่อ มาต่ออนุกรมนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคนขายก็แนะนำแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับมันก็ควรจะมี crossover network นะครับ ถ้าดูลำโพงที่เป็นลำโพงที่มีชื่อเสียงหรือว่าลำโพงที่เรารู้จักยี่ห้อหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวนี่นะครับ ตัวนี้นะครับฝานะครับเราก็จะเจอกับ ตัว แยกความถี่หรือว่าตัวกรองความถี่ ที่เขาเรียกว่า crossover network เหมือนกันนะครับก็จะมีชุดขดลวดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัว capacitor อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ใยแก้วนะครับแต่เป็นใยแก้วที่ทำขึ้นมา แทนใยแก้วแท้เพราะใยแก้วแท้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง คันนะครับตัวนี้ก็มีหน้าที่ซับเสียงไม่ให้เสียงสะท้อนไปกวน กับเสียงที่ออกไปด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ใส่ไว้ในตู้ลำโพงเพื่อให้เสียงมันดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ อ่ะนี่คือลำโพงที่ได้มานะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาทางติดตั้งไอ้ตัว crossover network ตัวนี้ลงเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาพลาสติกออกก่อน นี่เป็นสายลำโพงนะฮะ คือสายลำโพงมันจะ ดีกว่าสายไฟเดินตามบ้านตรงที่ว่ามันเส้นใยของมันละเอียดมากนะครับ สายเดินตามบ้านเส้นใยมันจะหยาบ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความถี่อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ร้านเนี่ยคนขายเนี่ยเขาก็จะแยก เขาก็จะแนะนำให้เราใช้สายที่เป็นสายที่ออกแบบมาสำหรับลำโพงโดยตรงเลยนะครับนี่คือลบโอเค ผมก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอา network ใส่เข้าไปติดตั้งไว้ตู้ลำโพงนะครับ นี่ผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้ ตัว crossover network ที่ประกอบเข้าไปในตู้เรียบร้อยนะครับ ต้องประกอบให้ให้แน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าเวลามันเสียงทุ้มดังมันจะได้ไม่กระเทือนและมีเสียงแปลกปลอมออกมานะครับ แต่ผมขันอีกนิดรู้สึกมันยังไม่แน่นพออ่ะลำดับต่อไปนะครับ ผมเอาไอ้แผ่นซับเสียงนะครับ มาเพื่อจะเจาะให้สายมันขึ้นมาบนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเจาะสำหรับท่อระบายเขาเรียกท่อระบายเบสเสียงแหลม อันนี้เสียงทุ้ม แล้วก็อันนี้คือขั้วลำโพง อยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงมันมีขั้วบวกลบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เช็คอีกทีว่าบวกลบถูกไหมนะครับ อ่าบวกคือ สีที่เป็นสีเข้มอ่ะนี่คือบวก อันนี้คือบวก ซึ่งมันก็มีบวกลบอยู่นะครับ อันนี้บวกก็คือเป็นสีแดงนะฮะ จะเห็นว่ามีสีแดง ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ นี่เป็นสีแดงนะครับ นี่เป็นเสียงทุ้ม นี่คือบวก นี่คือสายบวก นี่คือสายบวก เอาละทุ้ม ตรงนี้นะฮะ มีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เราก็เอาสายที่ต่อมาจากขั้วบวกของ crossover network นะครับ ก็คือเส้นนี้ ต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
เป็นไร
โดนนี่ร้อน เวลาขันน็อต ประกอบลำโพงเข้าไปกับตู้นะครับ ต้องระวังว่าปลายไขควงอาจจะมาโดนแถวนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ลำโพงทะลุได้นะครับ วิธีการก็คือเราควรจะหาอะไรมาปิด ด้านนี้ไว้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นพวกแผ่นป้ายแผ่น อันนี้ได้ไหม นี่ก็ได้นะครับ เพื่อว่าเวลาเราขันพลาดแล้วจะไม่ทำให้ลำโพงเสียหายนะครับ โอเคครับ เป็นอันสำเร็จนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำโพง แบบประเภท bookshelf นะครับ หรือว่าลำโพงวางหิ้งนะครับ สำหรับเอาไว้ฟัง เวลาผม ตัดต่องานหรือว่าเวลาผม mix เสียงนะครับ ปิดฝาซะหน่อยจะได้รอรอขึ้นอีกนิดนึง ก็ ทำอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ลองเสียงเลยนะครับ ตอนนี้ลำโพงก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวผมจะทดสอบลำโพงตัวนี้นะครับว่าเสียงเนี่ยเทียบกับตัวเดิมที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับ เสียงจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับ หรือว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะครับนะครับอ่ะตัวนี้ออกไป ออกไปก่อน อุ๊ย ก็ได้เสียงที่ดูเหมือนว่าจะใสขึ้นมาหน่อยนะครับ เสียงแหลมเสียงอะไรชัดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสียงทุ้มก็ไม่ไม่ต่ำเกินไปเหมือนตอนแรกนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่คือเป็นเสียงที่ ซับวูฟเฟอร์ทำงานอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้นี่คือข้างบนมันทำงานด้วย เพราะฉะนั้นข้างล่างเราสามารถที่จะเบาซับวูฟเฟอร์แล้วก็ฟังเสียงจากด้านหน้าได้นะครับ ก็สรุปนะครับว่าเสียงดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะครับ